สวัสดีเย็นวันจันทร์ที่ 8 กันยาครับ 2568 นะครับ เรามาดูสรุปภาวะตลาดกันนะครับ วันนี้เซ็ตปิดทำการซื้อขายสิ้นวันปรับตัวขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ปิดที่ 1,266.11 จุดนะครับ บวกขึ้นมาที่ 1.31 จุดนะครับ มาดูหลักทรัพย์ที่ซื้อขายอันดับสูงที่สุดนะครับ มาดูที่ 5 อันดับแรกครับ อันดับที่ 1 นะครับกัฟปิดที่ 45 บาท 25 สตางค์ครับ ลบไป 2.25 บาทนะครับ อันดับที่ 2 ครับ ตัวนี้บวกขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับ CPO ครับ ปิดที่ 48.25 บวกมา 0.75 บาทนะครับ อันดับที่ 3 ครับ ซื้อขายวันนี้นะครับ ไม่ค่อยจะติดอันดับแต่วันนี้ขยับขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ CPAXT ครับ ปิดที่ 22 บาท 60 สตางค์นะครับ บวกมา 2 บาท 80 นะครับ หรือประมาณ 14.14% เลยทีเดียวนะครับ อันดับที่ 4 ครับ K-Bank นะครับ ธนาคารกสิกรไทยนะครับ ปิดที่ 172 บาท บวกมา 2 บาทประมาณ 1.18% นะครับ อันดับที่ 5 ครับปตท.นะครับ ปิดที่ 31 บาท 75 สตางค์นะครับ ปรับตัวขึ้นมา 0.25 สตางค์ประมาณ 0.79% ส่วนเดลต้านะครับ วันนี้ปรับย่อครับ 4 บาท 50 นะครับ ลบไป 3% นะครับ SCB ย่อเล็กน้อยครับ ปิดที่ 126 บาท ปรับย่อตัวลงมา 0.5 บาทนะครับ มาดูกลุ่มค้าปลีกนะครับ ในเครือของ CPO ก็ CPF ก็มีการปรับตัวขึ้นมา 1 บาทนะครับ อย่างเช่นหุ้นค้าปลีกนะครับ CBG นะครับ ก็ปรับตัวขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับ 5.75 บาท หรือว่าประมาณ 10% CRC นะครับ OSP นะครับ BJC นะครับ ก็มีการปรับตัวขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับ น่าจะเป็นการเก็งกำไรนะครับในนโยบายโครงการคนละครึ่งนะครับ ที่นายกคนปัจจุบันนะครับ คณะรัฐมนตรีปัจจุบันเนี่ยจะเอามาปัดฝุ่นนะครับ เพื่อสนองนโยบายเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะหุ้นรายตัวของเมื่อเช้าที่เราดูกันนะครับ เจ้า CPAXT เนี่ยเราดูกันไปเมื่อเช้าเนี่ยจะปรับขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 22 บาทนิดๆนะครับ บิดตลาดสิ้นวันทำการก็ยืนเหนือ 22 บาท 50 ได้นะครับ วอลลุ่มค่อนข้างเยอะเลยนะครับ 112 ล้านนะครับ ปริมาณการซื้อขายหนาแน่นนะครับ ปกติแล้วไม่ค่อยหนาแน่นนะครับ มีหลัก 10 หลักหน่วยนะครับ วันนี้กระโดดขึ้นมาที่ 112 ล้านหุ้นเลยนะครับ อาจจะเป็นการเก็งกำไรในระยะสั้น หรืออาจจะฟื้นตัวขึ้นมาในระยะยาวก็ต้องคอยติดตามชมในลำดับถัดไปนะครับ